การปฏิบัติ ใครก็ทำแทนกันไม่ได้ ต้องทำเอาเอง พอรู้หลักแล้วต้องลงมือทำ เพื่อตรวจสอบ ตัวเอง ที่ทำอยู่มันถูกไหม วิธีวัด ว่ามันถูกหรือเปล่าดู ทำแล้วสติเราเพิ่มขึ้นไหมศีลเราดีขึ้นไหมสมาธิ จิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นหรือเปล่า เราเห็นความจริงของโลก ความจริงของชีวิตมากขึ้นหรือเปล่า วัดความเจริญกันตรงนี้ ถ้า มีโอกาส เจอครูบาอาจารย์ที่ไว้ใจได้ ก็ตรวจสอบ นานๆทีนึง ไม่ใช่เอะอะไรก็ถามครูบาอาจารย์ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของคนมีปัญญา เราต้องใช้ปัญญา ใช้ความสังเกต ตรวจสอบตัวเองเป็นระยะระยะไป